สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง Mas Used Car นะคะสำหรับช่องนี้นะคะ มัดเปิดมาเพื่ออัปเดตนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะรถยนต์นะคะที่ที่เป็นซีดานเนาะะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับช่องนี้นะ คันนี้นะคะที่ภูมิใจนำเสนอนะ ตัวนี้เป็น Camry นะคะ ตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ extrimo นะคะ ตัวนี้สีดำสวยมากๆเลย เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะสำหรับคันนี้ดู body ภายนอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยแม็กได้เป็นแม็กเดิมมานะคะ เป็นสี two-tone นะคะสำหรับแม็กตัวนี้นะ แล้วก็ได้ยางเป็นมิชลินด้วยนะคะ ดูภายนอกนี้สวยมากๆเลย ตัวนี้นี่บอกได้เลยว่า มีคนจับจองกันเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีคนเข้ามาดูกันเยอะมากๆ แต่ว่ายังยังอยู่ในขั้นตอนของการจัดไฟแนนซ์เนาะอ่าแล้วก็มีหลุดจองมาด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ตัวนี้เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าๆนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าๆดูในกล้องเนี่ยคือยังเงาวิบวับขนาดนี้ตัวจริงน้องสวยมากๆค่ะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรี กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกัน ตัวนี้นะคะกระซิบบอกก่อนเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เบาะนี่เบาะคนขับนะคะ ได้เป็นปรับไฟฟ้ามาด้วยนะ ดูภายในนะคะ นอกดำในข้างในก็ดำนะคะ ตัวนี้เงางามสวยวิ้งมากๆ ตัวนี้เป็นออโต้หมดเลยนะคะ ทั้งกระจกทั้ง สี่ บานนะ เป็นออโต้หมดเลย ตัวนี้ก็มีปรับด้วย นี่นะ มีเซ็ตด้วยนะคะ ข้างในนะคะ มาดูในส่วนของข้างในตัวนี้นะคะ เป็นอ่า engine start เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สิบหก นะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยได้มาเป็น multifunction ด้วยนะคะ Camry สองจุดศูนย์ extrimo ค่ะลูกค้าตัวนี้บอกได้เลยว่า มี คนเพ่งเล็งน้องแบบเยอะมากๆเลยนะ ก็เลยเอามาอัปเดตนะในช่องให้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้ดูภายในบอกเลยว่าสีดำสวยมากๆ ตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่าดูภายในนะ ได้ภายในมาแบบกว้างขวางนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเปิดฝากระโปรงกับ ตรงฝาถังน้ำมันนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยมากๆนี่นะคะ ในส่วนของ น็อตประตูนะคะนี่นะยังสภาพเดิมๆเลยไม่มีรอยไขไม่มีรอยขันเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่า เดี๋ยวไปดูแถวสองกันบ้างตัวนี้นะคะ สีดำแล้วก็มือจับเป็นโครเมียม แล้วก็ตรงคิ้วนี่นะคะ เป็นโครเมียมหมดเลยนี่นะคะ บานทั้งบานประตูนะคะ ตัวนี้ กันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ดูภายในนะคะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ฝั่งนู้นก็จะมีม่าน ม่านให้นะคะ ผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ข้างบนแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่พักแขนนะ ดูสี luxury มากๆสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยเลยนี่นะคะ เปิดมาเป็นที่วางแก้วนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเชื่อมกับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับตรงนี้นะอ่า มีแอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารแถวหลังนะคะ ตอนสองเนาะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน นี่เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นฝาเปิดปิดนะคะปึ๊บนี่ วางของอะไรได้นะคะ ตัวนี้มีม่านมาให้ด้วยนะคะ ไปดูโซนข้างหน้า นี่นะคะคอนโซลสวยงามมากๆ ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหรูหราสมราคานะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จะผ่อนอยู่รู้สึกว่าประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ได้ body สวยๆ แบบนี้เลยนะ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ด้วยนะคะ ได้เป็น สองจุดศูนย์ extrimo ด้วยนะคะ scuff plate นะคะ Camry ดูนะ สวยมากๆอ่าเสาสัญญาณนะคะ เป็นครีบฉลามนะคะ นี่ สวยทุกองศาเลยนะคะ สนใจเดินทางมาดูได้นี่ดูข้างหลังนะคะ เป็น สองจุดศูนย์จี นะคะ สองจุดศูนย์จี นะคะ นี่สัญลักษณ์ extrimo นะ เป็น Camry สีดำ บอกได้เลยว่าตัดกับสีโครเมียมแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ โปรโมชั่นกันหน่อยซิโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ให้อยู่แล้วนะคะสำหรับบริษัทเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ผ่อนดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ได้นาน สาม เดือน แล้วก็ยังจะมีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันได้อีกด้วยนะคะ เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังจะมีในส่วนของผ่อนนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ นี่มองมุมนี้ก็สวยนะคะ คือขับแล้วบอกได้เลยว่า Luxury มากๆ ตัวนี้สีดำแบบจริงๆ สวยงามมากๆนะคะ อยากให้มาเห็นคันจริงๆกันนะคะ อันนี้นี่คู่หน้าคือปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะอ่าประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ Camry นะคะ มันก็จะเป็นมีโช้คนะคะ แบบนี้นะ เวลาเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็จะไม่มีไม้ค้ำนะคะ ตัวนี้มีโช้คมาให้เป็นคู่เลยนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้ มันก็จะมีพลาสติกแข็งนะคะ คุมในส่วนของคานด้านหน้าอยู่เนาะแต่เบื้องต้นเนี่ยเช็คดูแล้ว คือไม่มีรอยชนหนักมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พวกรอยมาร์กต่างๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ตัวนี้ก็จะมีผ่านการทำสีมาบ้างนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้มีมีผ่านทำสีอยู่แหละ แต่ว่าถือว่า เก็บงานสวยนะตัวนี้ฝากระโปรงนะคะ มีส่วนของอแผ่นกันความร้อนอยู่นะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้แห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะคะ อ่านี่นะคะรอยซีลนี่นะคะ เดิมๆมาจากโรงงานนี่ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ อ่าก็ฝากกันไว้นะคะสำหรับฝากฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในส่วนของ อรถ รถรถเก๋งนะคะ อ่า ก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรมันโทรมากันได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะ โอเคสำหรับคันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ